สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Maze Runner ภาค สอง สำหรับใครที่ยังไม่ดูภาคหนึ่ง ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ หลังจากที่โทมัสและกลุ่มเพื่อนๆชาวทุ่งของเขาได้หนีรอดมาจากเขาวงกตพวกเขาทุกคนก็ถูกเฮลิคอปเตอร์นำมายังสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกกันว่าแครงระหว่างเดินทางไปที่แครงนั้นพวกเขาก็ได้เห็นว่ามีกลุ่มคนหลายคนได้วิ่งกรูมาทางพวกเขาแต่ทว่าผู้คนเหล่านั้นเหมือนกับว่ากำลังติดเชื้อไวรัสพวกมันจึงคิดที่จะทำร้ายพวกเขาก็เลยโดนพวกทหารยิงสกัดกันไว้ก่อนและรีบอพยพทุกคนเข้าไปในฐานทัพให้เร็วที่สุดหลังจากที่เข้ามาได้สักพักก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายทุกคนซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าเจสันเขาคือผู้ช่วยคนหนึ่งขององค์การวิดแคทตัวโทมัสได้ถามออกไปว่าเขาน่ะเป็นใครชายคนนั้นก็เลยตอบกลับมาว่าฉันคือคนที่ทำให้พวกนายมีชีวิตอยู่และตั้งใจไว้ว่าจะทำให้เป็นแบบนั้นต่อไปเอาล่ะตามฉันมาสิเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังสถานที่แห่งนี้มันคือสถานที่หลบภัยมันปลอดภัยจากความน่ากลัวของโลกที่อยู่ด้านนอกโทมัสก็เลยพูดขึ้นมาว่าจะพาเรากลับบ้านใช่ไหมแต่ทว่าเจสันก็ได้บอกว่าเสียใจด้วยแย่หน่อยนะที่บ้านเก่าของพวกนายคงไม่เหลืออะไรแล้วล่ะแต่ฉันน่ะก็มีที่ปลอดภัยใหม่ให้กับพวกนายที่ซึ่งจะไม่ต้องเจอพวกโสกาอีกเอาเป็นว่าพวกนายเข้าใจแล้วนะซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็สงสัยว่าชายคนนี้ช่วยพวกเขาไว้ทำไมนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาคือผู้รอดชีวิตจากไวรัสแฟร์ซึ่งทุกคนที่รอดชีวิตนั้นก็มีภูมิคุ้มกันซึ่งในตอนนี้โลกภายนอกได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายถึงขั้นสุดเราแทบทุกคนเอาชีวิตไม่รอดกันแต่พวกนายคือผู้รอดชีวิตจากเชื้อไวรัสและสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกนายเป็นทางรอดเดียวของมนุษย์ก็เป็นได้นั่นก็เลยทำให้พวกนายทุกคนต้องตกเป็นเหยื่อในการทดลองและหลังประตูบานนี้คือจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพวกนายทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขาคิดว่าทุกอย่างมันควรจะจบลงแล้วแต่ทว่าสิ่งที่ได้เจอมาทั้งหมดนั้นมันกลับเป็นเพียงแค่ด่านทดสอบด่านแรกก็เท่านั้นหลังจากที่พวกเขาได้เข้ามาในห้องแลบขององค์กรทุกคนก็โดนจับตรวจเช็คสุขภาพร่างกายซึ่งคนไหนร่างกายอ่อนเพลียขาดสารอาหารหมอก็จะฉีดยาบำรุงรักษาให้ในตอนนั้นโทมัสก็โดนเรียกตัวเพื่อเข้าไปคุยอะไรบางอย่างกับเจสันและเมื่อมาถึงห้องเจสันก็ถามเขาว่านายจำอะไรเกี่ยวกับวิดแคทได้ไหมฉันแค่อยากรู้ว่าความจริงแล้วนายอยู่ข้างไหนกันแน่ซึ่งตัวโทมัสก็ได้แต่นิ่งไป แล้วก็ตอบว่าผมเคยทำงานให้กับวิดเคสพวกเขาส่งผมเข้าไปที่เขาวงกตผมเห็นเพื่อนๆในทุ่งตายไปต่อหน้าต่อตาและผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะอยู่ข้างๆเพื่อนซึ่งเจสันก็ได้ถามเขาว่าทำไมวิดแคทถึงส่งนายไปในเขาวงกตทั้งที่นายก็ทำงานให้กับพวกเขาโทมัสก็ตอบว่ามันดีนะถ้าจะปล่อยให้ถามเหตุผลก่อนที่คุณจะฆ่าพวกเขาตายและก่อนที่เจสันจะออกไปเขาก็ได้พูดทิ้งท้ายว่านายกับเพื่อนได้รับอนุญาตให้รวมกลุ่มกันได้นะต่อไปพวกนายจะได้ย้ายไปอยู่ในทุ่งเขียวขจีหลังจากนั้นโทมัสและกลุ่มเพื่อนๆก็พบว่าณสถานที่แห่งใหม่ไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มของพวกเขาที่สามารถฝ่าฟันและรอดชีวิตออกมาจากเขาวงกตได้แต่ยังมีอีกหลายๆกลุ่มที่โดนทดสอบจากเขาวงกตเหมือนกันซึ่งพอรอดชีวิตออกจากที่นั่นพวกเขาทุกคนก็โดนจับมารวมตัวกันณสถานที่แคร้งแห่งนี้ซึ่งบางกลุ่มก็จะมีแต่หญิงล้วนพอนั่งคุยทำความรู้จักและแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เจอกันได้สักพักเจสันก็ได้เข้ามาและคัดเลือกกลุ่มคนที่จะได้ออกไปข้างนอกซึ่งพวกเขาก็ต่างดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้ออกไปใช้ชีวิตกันปกติสักทีในระหว่างนั้นโทมัสก็เห็นเทราซาที่โดนจับไปตรวจร่างกายด้วยความเป็นห่วงเพื่อนเขาก็เลยวิ่งตามไปแต่ก็มีคนกันประตูเอาไว้หลังจากที่พวกเขาได้กินข้าวได้ทำอะไรเสร็จทุกคนก็ออกมาพักที่ทางองค์กรได้จัดเตรียมไว้ให้แต่ถ้าว่าในตอนนั้นโทมัสก็ยังกังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเทราซาซึ่งวิลก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรหรอกเพื่อนร่างกายของเธอคงจะขาดสารอะไรบางอย่างเชื่อเถอะเธอน่ะสามารถเอาชีวิตรอดได้และในคืนนั้นโทมัสที่นอนไม่หลับเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดังมาจากข้างล่างเขาจึงโน้มตัวก้มลงไปดูก่อนจะพบกับชายคนหนึ่งซึ่งเขาคนนั้นก็คือแอลิสเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่โดนจับมาที่นี่เหมือนกันซึ่งแอลิสได้แอบเข้ามาผ่านท่อซึ่งเขาก็ได้บอกให้โทมัสตามเข้ามาแบบเงียบๆโทมัสก็เลยคลานตามไปจนไปเจอกับความลับอะไรบางอย่างที่พวกองค์กรไม่อยากให้เขารู้ซึ่งเขาได้เห็นว่าพวกองค์กรได้นำคนเข้าไปเพื่อทำการทดลองในห้องแลบแอลิสได้บอกว่าพวกเขาได้พาคนใหม่ๆเข้ามาที่นี่แทบจะทุกคืนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาทำอะไรฉันมาไกลสุดได้เพียงแค่นี้ห้องนั้นก็ไม่มีท่อต่อเข้าไปแต่ทว่าคนที่เข้าไปในห้องห้องนั้นไม่เคยจะมีใครกลับออกมาเลยสักคนฉันคิดว่าเราทุกคนไม่มีใครไปจากที่นี่กันหรอกพอโทมัสได้ฟังเขาเองก็พูดขึ้นมาว่าแล้วนายพาฉันมาดูทำไม แอลิสก็บอกว่าเพราะคนอื่นๆอาจจะยอมฟังนายสถานที่แห่งนี้มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลฉันว่านายรู้สึกได้ในเช้าวันต่อมาเจสันก็ได้เข้ามาเรียกชื่อกลุ่มคนที่จะได้ออกไปข้างนอกกันต่อโทมัสก็เลยสงสัยเป็นอย่างมากเขาก็ได้พึมพำอยู่คนเดียวว่าในห้องนั้นจะต้องมีอะไรแน่นอนซึ่งกลุ่มของพวกเขาก็ได้พูดคุยปรึกษากับโทมัสและได้เล่าเรื่องที่ไปเจอมากลุ่มเพื่อนๆก็ถามว่าไปเอาเรื่องพวกนี้มาจากไหนซึ่งพอมินโฮเห็นว่าเป็นแอริสที่แอบมาส่งข่าวเขาก็เลยคิดว่าดูท่าทางไม่น่าจะเชื่อถือได้สักเท่าไหร่วิลก็ได้แต่บอกว่าจนกว่าเราจะรู้เรื่องอะไรที่แน่นอนเราควรทำตัวนิ่งๆไว้อย่าหาเรื่องใส่ตัวซะดีกว่าหลังจากที่วิลพูดจบโทมัสที่ทนรอไม่ไหวเขาจึงแฝงตัวเพื่อเดินออกไปกับพวกที่โดนเรียกแต่ทว่าก็มีการ์ดของพวกองค์กรมาห้ามไว้ซึ่งมันก็ทำให้โทมัสโมโหเป็นอย่างมากและในตอนนั้นเจสันก็ได้เข้ามาห้ามแล้วก็สั่งให้จับกลุ่มของโทมัสไปขังไว้ในห้องห้องหนึ่งซึ่งคนในกลุ่มก็ต่างต่อว่าโทมัสที่ทำอะไรวู่วามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามันเป็นแผนการของโทมัสเขาได้แกล้งโวยวายเพื่อที่จะไปถึงเนื้อถึงตัวของพวกการ์ดและขโมยบัตรผ่านประตูมาซึ่งเขาก็ได้บอกว่าคนพวกนี้ปิดบังอะไรบางอย่างและพวกมันไม่ได้ปล่อยเราออกไปอย่างที่มันพูดอย่างแน่นอนซึ่งวิลก็ได้แย้งขึ้นมาว่าไม่แน่ใจอย่าพูดสิเรายังไม่เห็นอะไรกับตาเลยและคนพวกนี้ก็อาจจะช่วยเราจากวิดแคทนะเราได้มีที่นอนได้มีอาหารดีๆกินตอนนี้เรากำลังสบายพวกเราลำบากอยู่ในเขาวงกตกันมานานโทมัสให้เราได้พักผ่อนหน่อยเถอะซึ่งในระหว่างนั้นแอริสก็โผล่ออกมาจากท่อเพื่อที่จะเรียกให้โทมัสออกไปสำรวจด้วยกันซึ่งโทมัสก็ได้บอกกับเพื่อนไปว่าขอให้ฉันไปเห็นกับตาก่อนแล้วฉันจะรีบกลับมาหลังจากที่แอริสและโทมัสปีนลงมาถึงเขาก็ได้ใช้คีย์การ์ดเปิดประตูห้องที่พวกเขาเห็นว่าองค์กรนำคนเข้าไปซึ่งพอไปถึงทั้งสองก็ได้เห็นว่ามีหลอดแก้วอยู่เต็มไปหมดซึ่งในหลอดแก้วก็มีตัวอ่อนของสัตว์ประหลาดในตอนนั้นทั้งคู่ได้เดินผ่านประตูอีกขั้นเข้ามายังอีกชั้นหนึ่งก่อนจะพบว่าพวกองค์กรได้จับคนจำนวนมากมาทำการทดลองณที่แห่งนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเทราซาและในระหว่างนั้นเจสันกับผู้ช่วยอีกคนก็เดินเข้ามาอย่างกระทันหันจนโทมัสและแอริสเกือบจะหลบไม่ทันแต่ทว่าในตอนนั้นเจสันก็ได้เชื่อมต่อและคุยกับด็อกเตอร์เอวาเพจซึ่งพอโทมัสได้เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าเธอได้ฆ่าตัวตายไปแล้วแต่ในความเป็นจริงมันคือแผนการของพวกเขาทั้งหมดซึ่งด็อกเตอร์เอวาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเธออยากให้มนุษย์ทดลองทุกคนพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวและเธอจะไปถึงที่นั่นในตอนเช้า คุณต้องทำให้สำเร็จ ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เถียงกันไปมาว่า พวกเราต้องรีบทำ เพราะพวกคนอีกกลุ่มต้องการเด็กพวกนี้เหมือนกัน ในตอนนี้ฉันกำลังทำยารักษา มันได้สำเร็จแล้ว รีบไปจัดการซะ และอีกอย่างก็อย่าทำให้พวกเขาเจ็บปวด หลังจากที่โทมัสได้ยินแบบนั้น เขาก็รีบกลับมาหากลุ่มเพื่อน เพื่อที่จะได้เตรียมตัวหนีกัน ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าด็อกเตอร์เอวายังไม่ตาย และคนพวกนี้ก็คือพวกเดียวกันกับวิดแคท หลังจากที่พูดจบ เหตุการณ์ก็เริ่มวุ่นวาย ซึ่งพวกวิดแคทได้เริ่มตามล่ากลุ่มโทมัส ซึ่งในตอนนั้นโทมัสก็ได้ไปเจอกับหมอผู้หญิงคนหนึ่ง ก็เลยบังคับให้เธอนำทางเข้าไป เพื่อไปช่วยเทลาซา เมื่อช่วยเธอออกมาได้ ระหว่างที่จะหนี เจสันก็ได้ตามมาทัน และพูดขึ้นมาว่า ฟังฉันนะ ฉันช่วยชีวิตพวกนาย รอดมาจากเขาวงกตได้ แต่พวกนายจะไม่มีทางออกจากแดนมอดไหม้นี้ ถ้าธรรมชาติไม่ฆ่าพวกนาย พวกแครงจะฆ่าพวกนายแทน ซึ่งโทมัสก็ได้สวนกลับมาว่า และพวกวิดแคทเป็นคนดีแล้วหรอ อยู่ที่นี่ก็เท่ากับว่าตาย มันก็เหมือนกันนะ ซึ่งในระหว่างนั้น เจสันก็ได้บอกว่า พวกนายไม่สามารถเปิดประตูนี้ได้หรอก ทว่าเอริสก็เข้ามาเปิดประตูให้พวกเขาได้ทันเวลาพอดี หลังจากนั้นทุกคนก็พากันวิ่งหนีออกไปจนเจอกับประตูอีกบานหนึ่ง ซึ่งพอเปิดออกไปก็เจอกับทะเลทรายอันกว้างใหญ่ พวกเขาไม่รู้หรอกว่าข้างนอกนั้นมีอะไร เราต้องเจอกับอะไร แต่เขาวิ่งไปตายเอาดาบหน้า ดีกว่าเป็นหนูทดลองให้กับพวกมัน ในตอนนั้นทุกคนได้วิ่งหนีออกไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับตึกเก่าที่โดนพายุทรายทับถมมานานหลายปี ซึ่งเทราซาก็พยายามจะถามโทมัสว่ามันเกิดอะไรขึ้น โทมัสจึงบอกว่าเรายังหนีไม่พ้น คนพวกนั้นคือพวกเดียวกันกับวิดแคท พวกมันจับคนมาทดลองนับไม่ถ้วน ถึงพวกเขาจะยังไม่ตาย แต่พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกตัว พวกเขาโดนแขวนไว้ และมีท่อต่อตามตัว เหมือนกับว่าทุกคนกำลังถูกดูดเลือดออกไป วิดแคทต้องการอะไรบางอย่างในเลือดของตัวพวกเรา เราต้องอยู่ห่างจากคนพวกนั้นไว้ ซึ่งแอริสก็ได้เสนอให้ไปหาคนที่หลบซ่อนอยู่บนภูเขา พวกเขาเป็นกองทัพต่อต้าน หรือที่เรียกกันว่าไลอาด พวกเขาต่อต้านพวกวิดแคท นี่น่าจะเป็นทางเลือกเดียวของเรา ซึ่งในขณะนั้น วิสตันก็สังเกตเห็นรอยเท้า เหมือนกับว่ามีคนลงมาจากที่นี่ก่อนหน้า และพอสำรวจไปได้สักพัก จนกระทั่งมินโฮ และโทมัสเข้าไปเจอกับพวกมนุษย์ ที่ตอนนี้ได้กลายร่างเป็นพวกแคร้งไปแล้ว และพอพวกมันได้เห็นโทมัส มันก็เริ่มวิ่งไล่ล่ากลุ่มโทมัสอย่างบ้าคลั่ง แต่พวกเขาทุกคนก็สามารถหนีรอดมาได้ แต่ทว่าในตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าวิสตัน เขาจะได้รับบาดเจ็บจากการโดนขวด ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะได้รับการติดเชื้อไหม หลังจากนั้นทุกคนก็ได้หนีหลบไปซ่อนตัวจากพวกแครงจนถึงเช้าพวกมันก็ได้หายไป หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ออกมาจากที่นั่นและพบว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเมืองที่เคยเป็นตึกสูงเรียงรายซึ่งดูและเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากแต่ว่าในตอนนี้มันกลับกลายเป็นเมืองที่พังทลายบางตึกก็ถล่มและเป็นเมืองร้างไร้ซึ่งผู้คนและที่แปลกก็คือเมืองเหล่านี้จมอยู่กับทะเลทรายเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันจะต้องเจอกับสิ่งร้ายแรงมาทำลายแน่นอนในขณะที่กำลังตกใจกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็นทุกคนก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างซึ่งมันก็เป็นเครื่องบินที่ยังคงขับตามล่าพวกเขาอยู่เมื่อเป็นเช่นนั้นทุกคนจึงหลบอยู่ที่นี่สักพักจนคิดว่าพวกมันน่าจะไปกันแล้วแล้วค่อยออกเดินทางกันต่อในขณะที่กำลังออกเดินทางวินสตันก็ได้ล้มลงเหมือนกับว่าร่างกายของเขาไม่ไหวเพราะได้รับเชื้อไวรัสและด้วยความที่ทุกคนจะต้องเดินทางกันต่อแต่ก็ทิ้งเพื่อนให้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ก็เลยช่วยกันลากวินสตันไปด้วยซึ่งในขณะเดินทางทุกคนก็ได้เจอกับความยากลำบากพอเดินไปสักพักก็เจอกับพายุทะเลทรายอย่างรุนแรงจนทุกคนต้องหาที่หลบพักจากนั้นเทเรซาก็รู้สึกเหมือนว่าร่างกายของเธอมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมพวกวิดแคททำอะไรกับเธออย่างแน่นอนซึ่งเมื่อดูที่ต้นคอโทมัสก็เจอเหมือนกับว่าพวกเขาทำรอยสัญลักษณ์เอาไว้และในตอนนั้นวินสตันก็เริ่มอาการหนักจนเขาทนไม่ไหวเพราะเชื้อมันเริ่มรุกรานซึ่งพวกเขาก็รู้ตัวว่าเขาคงไม่รอดแล้วแน่นอนเขาก็เลยขอจบชีวิตอยู่ที่นี่และขอให้ทุกคนเดินทางกันไปทุกคนในที่นั้นต่างก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องทำใจและออกเดินทางกันต่อจนไปเจอกับแสงไฟจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งทว่าในตอนนั้นมันก็เกิดเสียงคำรามเนื่องจากฟ้าได้ผ่าไล่หลังพวกเขามาเหมือนกับว่าสายฟ้าฟาดตั้งใจจะผ่าลงมาเพื่อไล่ต้อนพวกเขาซึ่งมินโฮก็โดนฟ้าผ่าจนเขากระเด็นและหมดสติไปทุกคนจึงช่วยพยุงตัวจนมาหลบอยู่ในที่ปลอดภัยหลังจากนั้นสักพักมินโฮก็ได้สติขึ้นทุกคนรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากแต่ยังไม่ทันที่จะได้พักหายใจพวกเขาทุกคนก็ดันไปเจอกับพวกติดเชื้อแต่ที่แปลกก็คือพวกมันโดนล่ามโซ่ไว้กันหมดสักพักก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาซึ่งเธอก็คือแบรนดาเธอพูดขึ้นมาว่าถ้าไม่อยากนอนกับพวกนี้ก็ตามฉันมาละกันตามมาทางนี้เลยเฮอเฮอยากเจอพวกนายอยู่พอดีมันไม่มีใครที่รอดชีวิตจากแดนมอดไหม้มานานแล้วพวกนายทำให้เขาอยากเจอพอมาถึงฮอเฮก็พูดขึ้นมาว่าพวกนายมาจากไหนกำลังจะไปที่ไหน แล้วฉันจะได้อะไรจากการช่วยพวกนาย ซึ่งโทมัสก็ตอบว่าพวกเขากำลังจะไปที่พวกเขาเพื่อตามหาพวกไลอาร์คแล้วฮอเฮก็ได้ถามต่ออีกว่ามาจากที่ไหนกัน ซึ่งโทมัสก็ตอบว่านายไม่จำเป็นต้องรู้หรอก และคำพูดนั้นมันก็ทำให้เขาโดนล็อกตัว ซึ่งแบรนดาได้จับเครื่องมาสแกน และพวกเขาก็ได้รู้ว่าโทมัสมาจากวิดแคท หลังจากนั้นทุกคนก็โดนจับมัดห้อยหัว และแค้นถามว่าพวกเขารู้อะไรเกี่ยวกับพวกไลอาร์ค รู้อะไรก็บอกมาให้หมด บางทีพวกเราอาจจะตกลงกันได้ ซึ่งโทมัสเองก็รู้ว่าพวกคนที่อยู่บนเขาเป็นฝั่งต่อต้านพวกวินแคทเพื่อช่วยพวกเด็กที่โดนจับมาทดลอง ซึ่งหลังจากนั้นฮอเฮก็เดินออกไป และปรึกษากับแบรนดาเพื่อที่จะนำตัวพวกนี้ไปต่อรองกับพวกไลอาร์ค แต่ทว่าในขณะนั้นพวกวิดแคทก็ตามมาบุก พร้อมกับนำกำลังเข้ามาล้อมเอาไว้ ส่วนตัวเจสันเขาก็ได้ตะโกนบอกให้ส่งตัวพวกโทมัสมาซะ ถ้าหากพวกนายขัดขืน พวกนายจะต้องตายกันหมด และในขณะนั้นโทมัสที่โดนจับไว้ ต่างก็ช่วยกันแก้มัดไว้ได้หมด แต่ทว่าในตอนที่พวกเขากำลังจะหนีเอาชีวิตรอด คนของพวกเจสันก็เข้ามาพบพอดี แต่พวกเขาก็ได้เบรนด้าเข้ามาช่วยไว้ ซึ่งเธอก็บอกให้ตามมา ฮอเฮจะช่วยพวกเขาเพื่อที่จะไปหาไลอาร์ค ซึ่งตัวเบรนด้ากับโทมัสก็ได้แยกตัวไปที่หลัง พวกเขาทุกคนได้เดินผ่านอุโมงค์ไปเรื่อยๆ ในขณะที่กำลังเดินหาทางออกกัน ทุกคนก็ได้เจอกับพวกแครง และทันทีที่พวกแครงเห็นพวกเขา มันก็วิ่งไล่ล่า เพื่อที่จะกัดกิน จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเช่นกัน แต่ทว่าถึงจะหนีรอดกันมาได้ แต่แบรนด้าก็โดนกัด ต่อจากนั้นทุกคนก็เดินผ่านเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก โทมัสเองก็ได้เดินเข้ามาจะถามหามาคัส แต่ก็ได้คำตอบว่ามาคัสไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว และเพื่อนที่พวกนายตามหากันอยู่ บางทีพวกเขาอาจจะอยู่ในปาร์ตี้ข้างในกัน แต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างใน พวกนายจะต้องดื่มน้ำนี่ก่อน มันเป็นค่าผ่านประตู นั้นก็เลยทำให้โทมัสและแบรนด้าจำเป็นต้องดื่ม เมื่อพวกเขาผ่านประตูเข้าไป ทั้งคู่ก็ได้เห็นว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยสิ่งเย้ายวนอบายมุข เหมือนกับว่าน้ำดื่มที่ดื่มไป มันเป็นยากล่อมประสาทที่ทำให้มีความรู้สึกต้องการทางเพศสูง ซึ่งในขณะนั้นแบรนด้ากับโทมัสก็ควบคุมสติและความต้องการของตัวเองไม่ไหว ทั้งคู่จึงได้จูบกันอย่างดูดดื่ม แต่ทว่าแวบหนึ่งในหัวของโทมัสก็ปรากฏเห็นเป็นเทราซา มันจึงทำให้เขาหยุดการกระทำนั้นลง และพอผ่านไปสักพักยาก็เริ่มออกฤทธิ์แรงขึ้น ทำให้โทมัสล้มลงและหมดสติไป ระหว่างที่หมดสติเหมือนกับว่าความทรงจำเบื้องลึกของเขา มันกำลังจะตื่นขึ้นมา นั่นทำให้เขาเห็นภาพที่กำลังคุยกับเทราซา ซึ่งเขาก็ได้พึมพำว่าเขาจะต้องไป เขาปล่อยให้พวกนั้นตายไม่ได้และหลังจากนั้นโทมัสก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่าคนที่อยู่ข้างตัวเขาก็คือเทราซาซึ่งที่แห่งนั้นมันก็มีกลุ่มของพวกเขานั่งรอกันอยู่แล้วซึ่งฮอเฮนายจับหัวหน้าปาร์ตี้ซึ่งก็คือมาคัสเพื่อมาเค้นถามข้อมูลว่าตอนนี้พวกไลอาร์คอยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรตัวมาคัสเองก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาทำงานให้กับพวกวิดแคทพวกมันต้องการรวบรวมคนที่มีภูมิคุ้มกันให้มากที่สุดและฉันเองก็เป็นคนจัดหาให้ฉันรอให้เด็กๆเข้ามาทำให้พวกเขาเมาสนุกเฮฮาจากนั้นพวกวิดแคทก็มานำตัวออกไปและจากคำพูดนั้นมันก็ทำให้ฮอเฮโมโหจนแทบจะฆ่าเขาจนสุดท้ายมาคัสก็ได้บอกว่าพวกที่นายตามหาอยู่พวกเขาย้ายถิ่นฐานไปอยู่บนภูเขาซึ่งไกลจากที่นี่เป็นอย่างมากพวกวิดแคทตามล่าพวกแกขนาดนี้พวกแกไม่มีวันไปถึงที่นั่นหรอกหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ออกหารถเพื่อที่จะเดินทางไปหาพวกไลอาร์คหลังจากที่เดินทางมาได้สักพักทุกคนก็ได้เจอกับทางผ่านอุโมงค์ซึ่งก็มีรถจอดเรียงรายขวางทางเต็มไปหมดนั่นจึงทำให้พวกเขาต้องจอดรถและเดินเท้ากันต่อแต่ยังไม่ทันที่จะได้เดินผ่านเข้าไปทุกคนก็โดนโจมตีโดยกระสุนปืนซึ่งเสียงมันก็มาจากบนภูเขาและเฮฮอก็บอกว่าเราซวยกันแล้วมาคัสมันล่อให้เรามาติดกับจากนั้นพวกเขาก็โดนสองสาวที่ชื่อว่าเอลิสกับซอนยาพวกเธอได้ใช้ปืนข่มขู่คนที่เหลื่อมล้ำเข้ามาในแดนเขตแต่ทว่าในจังหวะที่สองสาวกำลังจะลงมือยิงนั้นก็เผอิญเห็นว่าหนึ่งในกลุ่มนั้นก็คือเอลิสซึ่งคนทั้งสามนี้เคยอยู่ในเขาวงกตเดียวกันมาก่อนหลังจากนั้นเอลิสก็เรียกกลุ่มที่ยังเหลือให้มารวมตัวกันซึ่งโทมัสก็ได้ถามว่าพวกเธอรอดมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเธอก็ได้ตอบว่าไลอาร์คช่วยพวกเธอไว้ขึ้นรถมาสิเราจะเดินทางไปหาไลอาร์คกันพอเดินทางมาถึงก็พบว่าสถานที่แห่งนี้มีผู้คนมากมายที่ตั้งฐานอยู่บนภูเขาซึ่งอลิสก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเขาวางแผนมานานกว่าปีแล้วทำทั้งหมดก็เพื่อพวกเราก่อนหน้านี้พวกเขาเคยเป็นกองทัพทว่าเดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่สภาพอย่างที่เห็นคนดีล้มตายไปเป็นจำนวนมากเพื่อให้พวกเรามาถึงที่นี่และคนที่เป็นหัวหน้าก็คือวินเขาได้บอกให้จับพวกนี้ตรวจก่อนจะนำเข้ามาที่นี่ด้วยสิ่งในระหว่างนั้นแบรนดาที่โดนกัดมาเชื้อก็น่าจะลุกลามทำให้เธอล้มลงและหมดสติไปวิวก็ได้เข้ามาช่วยดูแลและเห็นว่าแวนด้าก็โดนกัดซึ่งมันก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากในขณะที่วินกำลังจะทำร้ายแบรนด้าทิ้งกลุ่มโทมัสก็รีบวิ่งเข้ามาขวางเอาไว้ซึ่งวินก็ตะโกนว่าถ้าปล่อยไว้พวกนายจะเป็นตัวนำแคร้งเข้ามา ซึ่งโทมัสก็พยายามขอร้องให้วินช่วยพวกเขาด้วยแต่วินก็ได้บอกว่าเธอนั้นติดเชื้อไปแล้วยังไงก็ต้องกำจัดเธอทิ้งซึ่งในระหว่างนั้นก็มีป้าคนหนึ่งวิ่งออกมาซึ่งเธอก็คือหมอเมรี่เธอบอกว่าปล่อยตัวเขาเถอะโทมัสเขาจะช่วยได้เชื่อเธอสิซึ่งโทมัสก็งงว่าป้าคนนี้รู้จักเขาด้วยหรอซึ่งแมรี่ก็ได้บอกว่าเธอน่ะโดนลบความทรงจำก่อนที่จะนำตัวเข้าไปในเขาวงกตฉันคิดจริงๆนะว่าพวกเขาควรฆ่าเธอไปแล้วในสิ่งที่เธอทำลงไปครั้งแรกที่ฉันได้คุยกับเธอเธอบอกกับฉันว่าเธอทนไม่ไหวแล้วที่เห็นเพื่อนล้มตายไปทีละคนสองคนและครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันเธอได้บอกที่อยู่ทั้งหมดของพวกวิดแคทซึ่งแมรี่ก็ได้พูดต่ออีกว่าโทมัสเป็นสายลับของเราเราจะทำทุกอย่างไม่ได้เลยถ้าหากขาดเข้าไปซึ่งตัวป้าเองเคยเป็นหมอที่ทำงานให้กับวิดแคทเมื่อนานมาหลายปีแล้วสมัยก่อนนั้นวินแคทมีจุดประสงค์ที่ดีนะในการหายามาเพื่อช่วยต้านไวรัสแต่ถ้าว่าเดี๋ยวนี้พวกเขาก็ทำเกินไปยอมฆ่าคนจำนวนมากเพื่อให้ได้ยารักษาซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกมานั่งคุยกันหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดน่าจะจบลงซึ่งทุกคนก็รวมตัวกันหมดยกเว้นเทราซาที่รู้สึกทำตัวแปลกๆออกไปโทมัสจึงเดินเข้ามาหาและตามเทราซาเข้าไปบนเขาซึ่งเทราซาก็ได้ถามโทมัสว่าจำเรื่องราวตัวเองได้ไหมฉันจำแม่ฉันได้แล้วนะตอนที่แม่ล้มป่วยฉันไม่รู้จะทำยังไงก็เลยขังแม่ไว้ในห้องคิดว่าแม่คงจะดีขึ้นแต่ทว่าในทุกคืนแม่จะกรีดร้องออกมาอย่างน่ากลัวและอยู่มาวันหนึ่งเสียงแม่ก็ได้หยุดร้องกลายเป็นความเงียบฉันก็เลยเข้าไปดูข้างในปรากฏว่าข้างในนั้นมันมีแต่กองเลือดเต็มไปหมดฉันเห็นแม่นั่งสงบอยู่ตรงนั้นแม่บอกว่าแม่รู้สึกดีขึ้นแล้วแม่เห็นภาพหลอนแม่จัดการกับมันไปแล้วรู้อะไรไหมโทมัสแม่ของฉันควักลูกตาออกมาโลกภายนอกยังมีอีกหลายล้านคนที่กำลังรู้สึกทรมานเราทอดทิ้งพวกเขาไปไม่ได้ฉันอยากจะบอกว่าให้เธอเข้าใจฉันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าทำไมฉันถึงทำและใช่ครับเทราซาเธอเป็นคนของวิดแคทมาตั้งแต่แรกเธอคอยรายงานเรื่องทั้งหมดให้พวกเขาเธอหลอกโทมัสเพื่อที่จะตามเขามาจนมาถึงเบาะแสที่พักของพวกไลอาร์คซึ่งณตอนนี้กองทัพของพวกวิดแคทกำลังเดินทางมาบุกโจมตีที่นี่หลังจากพูดจบพวกวิดแคทก็ได้ทิ้งระเบิดใส่ฐานทัพของพวกไลอาร์คทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากจนสุดท้ายก็ต้านกองกำลังของพวกวิดแคทไว้ไม่ไหวพวกเขาใช้ปืนไฟฟ้ายิงใส่พวกคนที่ยังเหลือรอดจนหมดสติไปหมดซึ่งในตอนนั้นเราจะเห็นได้ว่าเหลือแค่เพียงโทมัส ฮอเฮ และเบรนดาที่ยังหลบซ่อนอยู่ซึ่งฮอเฮก็ได้บอกว่านายช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้หรอกเราต้องหนีไปเดี๋ยวนี้ซึ่งโทมัสก็บอกว่าหนีไปก่อนเลยเขาทิ้งเพื่อนไว้แบบนั้นไม่ได้ซึ่งหลังจากนั้นวิดแคทก็จับตัวพวกเขาได้หมดและในจังหวะนั้นด็อกเตอร์เอวาเพจก็ได้ลงมาจากเครื่องบินซึ่งเธอก็ได้สั่งให้จับพวกเขาขึ้นเครื่องไปจากนั้นก็ได้เดินมาหากลุ่มของโทมัสซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็เพิ่งจะรู้ว่าเทราซาเป็นสายลับให้กับวิดแคททุกคนที่ได้รู้ความจริงรู้สึกผิดหวังกับเธอเป็นอย่างมากและด็อกเตอร์เอวาก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันไม่ใช่อสุรกายฉันเป็นหมอและฉันสัญญาว่าจะหายามาต้านไวรัสนั้นให้ได้ไม่ว่าจะต้องสูญเสียอีกนานแค่ไหนฉันขอเวลาอีกหน่อยซึ่งในตอนนั้นป้าแมรี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าต้องการคนตายเพิ่มสินะและในตอนนั้นป้าแมรี่ก็โดนเจสันยิงซึ่งด็อกเตอร์เอวาก็สั่งให้ฆ่าทิ้งทั้งหมดยกเว้นกลุ่มเด็กที่มีภูมิคุ้มกันทว่าในจังหวะนั้นโทมัสที่เริ่มทนไม่ไหวเขาจึงตะโกนให้ปล่อยทุกคนไม่งั้นเขาจะจุดระเบิดและขอตายที่นี่เขาจะไม่ยอมกลับไปพวกวิดแคทเด็ดขาดซึ่งในเวลาที่เขากำลังตัดสินใจที่จะตายกันฮอเฮและเบรนดาก็ได้ขับรถพุ่งเข้ามาชนจนเหตุการณ์เริ่มชุลมุนวุ่นวายพวกเขาทุกคนได้ต่อสู้กับวิดแคทจนเจสันได้โกรธโทมัสเป็นอย่างมากมันจึงกะจะยิงให้โทมัสตายแต่ก็โชคดีที่เบรนดายิงช่วยโทมัสไว้ได้ทันแต่ก็ต้องเสียใจที่พวกเขาช่วยมินโฮเอาไว้ไม่ได้มินโฮโดนพวกมันจับตัวไปด้วยหลังจากที่การต่อสู้สิ้นสุดลงในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าทีนี้เราจะเอายังไงต่อซึ่งวินก็ได้ตอบว่าเราก็คงทำตามแผนเดิมของเราคือการช่วยอพยพพวกนายไปอยู่ในที่ปลอดภัยซึ่งเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่กันทั้งหมดแต่ทว่าในตอนนั้นโทมัสก็ได้แย้งขึ้นมาว่าผมคงไม่ไปกับพวกคุณนะผมสัญญาไว้กับมินโฮว่าผมจะช่วยเขาและผมจะไม่ปล่อยทิ้งเขาไว้ที่นั่นเด็ดขาดผมไม่ได้ขอให้ใครไปกับผมซึ่งวิลที่ได้ฟังเขาก็ไม่เห็นด้วยกับโทมัสเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ตอนนี้จะไปสู้กับพวกวิดแคทเหมือนกับว่าเอาตัวเองไปตายชัดๆซึ่งโทมัสก็ไม่ฟังและเขารู้ดีว่าเขาต้องทำยังไงในตอนนี้มันไม่ใช่แค่มินโฮแต่ว่ามันเกี่ยวกับเราทุกคนที่โดนจับตัวไปพวกวิดแคทจะไม่มีทางหยุดและเมื่อพวกเขาไม่หยุดฉันจะต้องหยุดมันเองฉันจะไปฆ่าเอวาเพจซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินเช่นนั้นต่างก็ฮึกเหิมกันขึ้นมาทุกคนมีความคิดที่อยากจะล้างแค้นและต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเองแต่จะเริ่มต้นยังไงล่ะและนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เท่านั้นและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโปรดติดตามในตอนต่อไปและ The Maze Runner ในภาคที่สองก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดสาม คะแนนถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ